พลุพลุโผล่โผล่ โลมาหลอน เพราะเรื่องราวที่พี่เลียวจะเล่าต่อไปนี้ฮะ เป็นเรื่องที่พูดคุยกันในหมู่ดารารุ่นใหญ่ เวลาไปคอนเสิร์ตอะไรพวกนี้ฮะ เอ่อ มักจะ หลังจากเลิก เขาเรียกว่าหลังจากเลิกการแสดงเนี่ยเขาก็จะมานั่งจับกลุ่มกันแล้วมานั่งคุยกันเฮฮาปาร์ตี้อย่างเงี้ยแหละ แล้วเรื่องราวที่พี่เลียวจะเล่าต่อไปนี้ฮะเป็นเรื่องราวของเอ่อ นักแสดงท่านหนึ่ง ไปเจอมาครับ ไม่บอกนะว่าใคร น้องๆที่เคยฟังในตอนแรกๆเนี่ย ยังจำได้นะว่า พี่เจี๊ยบผู้ชงนะฮะเคยบอกเอาไว้ว่า เวลาไปอยู่พักโรงแรมที่ไหนก็ตามในต่างจังหวัดถ้าห้องไหนมันทาสีใหม่ๆเนี่ย ให้ย้าย อย่าไปอยู่นะครับ เพราะมันจะแปลกกับเพื่อนนะฮะอันนี้อันนี้แกบอกเอาไว้ก็เลยเป็นทริคของของของพี่เลียวเสมอๆถ้าเราไปเจอห้องไหนที่มันเฮ้ยสีต่างจากชาวบ้านเนี่ยจะไม่อยู่นะฮะก็จะไปที่อื่นเพราะจริงๆเพราะบางโรงแรมเนี่ย พอ แขกที่เข้าไปแต่ละคนเนี่ย มันโดนอะไรแปลกๆเยอะ และเรื่องราวตรงนี้นี่เองเนี่ยฮะ ที่พี่เลียวจะเล่าเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นโรงแรมแห่งหนึ่งครับ ไม่พูดไม่บอกจังหวัดแล้วกันเดี๋ยวเขาเสียหายเพราะเรื่องนี้แรงมากแรงจริงๆครับ เรื่องมันมีอย่างนี้ฮะคุณผู้ฟัง หลังจากที่พวกเราเนี่ยฮะเสร็จจากงานคอนเสิร์ตคอนเสิร์ตหนึ่งและการเป็นคอนเสิร์ตลูกทุ่ง นะฮะ แล้วก็ต้องไปพักกันเป็นคณะใหญ่เลยทีเดียวนะฮะพวกศิลปินก็จะ เขาก็จะอยู่โรงแรมดีหน่อยนะฮะกับพวกกับพวกพวกตลก อ่าพวกแดนเซอร์ กับพวกทีมงานก็จะอยู่ ก็จะอยู่อีกที่หนึ่ง นะฮะ ส่วนงานพวกเวทีพวกคอนวอยเขาจะอยู่ในพื้นที่เขาจะไม่เขาจะไม่มานอนกับพวกเรา อันนี้โรงแรมแห่งนี้ครับ มันอยู่ติดแม่น้ำ ติดอ่ะติดคลองเห็นวิวทิวทัศน์สวยงามมาก แล้วตัวพี่เลียวเองเนี่ยชอบ ชอบโรงแรมที่มันมีระเบียง เราก็จะออกไปยืน ไปดูกลางค่ำกลางคืนเนี้ยส่วนบางคนเขาก็ชอบเอ่อคิดลงคิดเลขกันนะฮะ ก็เขาจะก็จะไปอยู่อีกกลุ่มหนึ่งนะฮะก็จะไปอยู่อีกส่วนหนึ่ง ก็พวกดาราเนี่ยพวกศิลปินดาราอะไรทั้งหลายเนี่ยกับพวกตลกเวลาเขาเจอกันทีเนี่ยก็อ้าวเฮฮาปาร์ตี้กันสนุกสนานไปร้องคาราโอเกะกันมั่งหรือว่าจับกลุ่มในหมู่ตรงนั้นน่ะนั่งคุยกันหรือว่าอาจจะไปเล่นสนุกสนุกกันก็ว่ากันไป นะฮะ แต่ดาราท่านเนี่ยฮะเป็นดาราชายนะครับเป็นดาราผู้ชายพี่เลียวขอย้ำฮะ เขา หลังจากที่เฮฮาปาร์ตี้กันเรียบร้อยเนี่ยประมาณตีสาม ขอตัวมาพักผ่อนฮะ แกก็ขึ้นมา ชั้นห้า โรงแรม ตึ้งเสร็จปุ๊บ ผมจำได้ว่าชื่อห้า ห้าสองหนึ่งศูนย์หรือไงเนี่ย หรือห้าหนึ่งหนึ่งศูนย์ไม่ทราบนะฮะ แต่รู้ว่าเป็นชั้นห้านะฮะ น่าจะห้าสองหนึ่งศูนย์ถ้าจำไม่ผิด เป็นระบบคีย์การ์ดฮะกดแล้วก็ดึงตึ๊ก น่มันก็จะปลดล็อก และพอเข้าไปเสร็จปุ๊บก็ต้องไอตัวการ์ดเนี่ยเสียบ ทุกอย่างก็จะเริ่มทำงานครับ นะ การใช้ไม่ใช่ใช้กุญแจเสียบเข้าไปแล้วบิดนะอย่างนี้ถือว่ายังยังยังไม่ work อันนี้ต้องแบบเสียบลงไปเป็นการ์ดเสียบลงไป พอแก เสร็จปุ๊บ อ่า เข้าห้องปิดเรียบร้อยครับมันจะล็อกอัตโนมัติ นะแล้วและไอ้ตัวนี้มันล็อกสองชั้นนะครับ หลังจากนั้นแกก็บอกว่าเปลี่ยนเสื้อผ้า เปลี่ยนชุดถอดชุดไม่ใช่เปลี่ยนไม่ใช่เปลี่ยนถอดชุดเพื่อที่จะเข้าไปในห้องน้ำ อะไรเรียบร้อยเสร็จปุ๊บ คือขอใช้ภาษาชาวบ้าน บอกกูก็ไม่รู้กูก็ควงกางเกงลิงนี่แหละ <laughs> เหวี่ยงเสร็จปุ๊บเข้าห้องน้ำ พอเข้าเสร็จก็อาบอืม แกก็ได้ยินเสียง ทีวีเปิดครับ อ่ะปกติแล้วเวลาไฟมันเปิดทุกอย่างมันจะเปิดหมดฮะแอร์เออมันจะเปิด auto แต่พี่เขาบอกว่า เขาไม่ได้เปิด ไม่ได้เปิดทีวีฮะ เพราะว่าแกเป็นคนที่ชอบอาบน้ำต้องการความเงียบ อ่าเพื่อที่จะทำธุระส่วนตัวด้วย แต่ดีว่า ยังน้ำยังเปียกไม่ทั่วตัว แกก็หยุดน้ำแล้วก็ออกมาทั้งล่อนจ้อนอย่างนั้นฮะ บอก เฮ้ย เขาก็ปิดฮะบอกกูก็ปิดทีวี แล้วก็เข้ามาอาบน้ำต่อฮะ อาบอยู่พักหนึ่งเสร็จปุ๊บ แกก็ทำธุระส่วนตัวด้วยในขณะที่นั่งปฏิบัติการลับของแกอยู่นะฮะกำลังจะส่งสารลงสู่ข้างล่าง ได้ยินเสียงเพลงฮะ เสียงเพลงแบบดนตรีไทยขึ้นเลยฮะ แต่มันมันมันแบบแว่วๆเข้ามาไง แกก็ อืม เราอยากได้ความเงียบเพื่อที่จะ ส่งจุลินทรีย์ลงข้างล่างแล้วหน่อย หลังจากที่เสร็จปุ๊บแกก็ อาบอ่าเช็ดเนื้อเช็ดตัวแต่ก็เดินออกมา ใส่ นี่เลยฮะนุ่งผ้าขนหนูเดินออกมา เสียงเพลงนั้นหายไป แกก็ไม่สงสัยนะ หลังจากนั้นครับ ก็โทรศัพท์ อ่า เขาจะเป็นอย่างนี้ฮะเขาเขาจะเรียกผมว่าเลยเฮ้ยเรียกว่างเปล่า ทำไมพี่เฮ้ย เดี๋ยวไปหาที่ห้อง คือห้องผมเนี่ยมันจะมีเป็นห้อง entertainment ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่มาเล่นไพ่นะไม่ใช่นะฮะห้องเราไม่ใช่คือเราจะเล่นเราจะมีเกมกดอะไรพวกเนี้ยไปเอาเอาติดไปด้วยไงแกก็ เฮ้ยเดี๋ยวไปเดี๋ยวไป ได้พี่อย่าให้รอนานนะ คือตอนนั้นเล่นจำได้เล่นนานมาก ตีสามตีสี่ยังไม่เลิกอ่ะ หลังจากนั้นนะฮะแกก็ใส่ ชุดนงชุดนอนเสร็จปุ๊บเนี่ย ผมรออยู่ประมาณครึ่งชั่วโมง ไม่มาฮะก็เลยโทรศัพท์เข้าไปที่ห้องแก ไม่มีคนรับสาย ก็เลยบอกเพื่อนผมเพื่อนผมชื่อเมย์ไงเฮ้ยเมย์ไม่มีคนรับสายว่ะพี่ไม่รับว่ะ อ่ะ หลับแล้วมั้งเฮ้ยปกติถ้าแกบอกจะมาก็คือมาไม่มีหลับ ผมก็เลยเดินไปที่ห้องครับ ก็เคาะประตู ไม่มีเสียงตอบนะ เราก็เลยกลับมาที่ห้องสงสัยแกคงหลับจริง อ่ะก็นอนเสร็จปุ๊บ เอ้ยพอพอเข้ากลับถึงห้องเสร็จปุ๊บ สักพักนึงฮะ ได้ยินเสียงโทรศัพท์บางเฮ้ย เฮ้ย กูออกจากห้องไม่ได้ ทำไมพี่ เฮ้ย เร็วเร็วเฮ้ยมาที่ห้องหน่อย บอกเราก็ถามทำไม เฮ้ยเหนือคำอธิบายมึงรีบมาด่วนมึงรีบมาด่วน เสร็จปุ๊บฮะ พอไปถึงห้องเนี่ย เฮ้ยพี่ผมมาถึงแล้วถึงถึงแล้วถึงแล้วนะ เขาไม่สามารถเปิดได้ครับผมก็ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นและสักพักหนึ่งพอ ก็มีเสียงทุบจากด้านในอ่ะออกมาตึงๆผมกับเพื่อนผมไอ้เมย์ก็ยืนอยู่ เฮ้ยเอาไงดี เพื่อนผมเป็นคนที่น้องๆคนไหนที่เจอพี่เลียวแล้วเนี่ยจะเห็นว่าที่คอพี่เลียวเนี่ย พี่เลียวไม่คล้องพระนะฮะพี่เลียวจะคล้องอัมพันธ์ แต่เพื่อนพี่เลียวเนี่ยคล้องพระอยู่ ก็เลยแล้วก็ที่มือของเขาเนี่ยมีมีเหมือนกับเป็นสายสิญจน์อยู่ไงครับก็เลยให้เมย์เปิด ปรากฏว่ามันก็เปิดไม่ออกเพราะไม่มีการ์ด และสักพักหนึ่งเสียงตึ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 งบอกประมาณว่าขอความช่วยเหลือด่วนมาก ก็เอา เอาตะโกนไปบอกพี่เจี๊ยบส่งการ์ดมานะฮะ แกก็ส่งมาเสร็จปุ๊บ เสียบตึ้ง <laughs> พอ พอออกเสร็จปุ๊บเนี่ยโอ้โห หน้าถอดเลยนะฮะ เราก็ ตกใจเฮ้ยเกิดอะไรขึ้น แกก็บอกว่าเฮ้ย ไปไปไปด่วนเลยไปด่วนเลยกูไม่คุยแล้วอ่ะเราก็เข้าไปที่ห้อง เสร็จปุ๊บ เฮ้ย แลกห้องกันไหมแกไม่พูดอะไรเลยนะฮะแลกห้องกันไหม แล้วแล้วใครจะเอาอะฮะ ผมคนหนึ่งก็ไม่เอา ก็ปรากฏว่ามีโฆษก โฆษกทีมงานตลก หาห้องอยู่ ไม่มีแกก็เลยยกห้องนี้ให้ เสร็จปุ๊บก็มันมามานั่งที่ห้องผมแล้วก็นอนที่ห้องผมแหละ แกบอกงี้ฮะ ตอนที่ออกมาข้างนอกเนี่ย ออกมาข้างนอกหลังจากแต่งตัวอะไรเรียบร้อยเสร็จปุ๊บแกก็ ล้มตัวลงนอนนิดนึง ก็ดูทีวีอยู่ ก็เคลิ้มหลับ ไอ้ตอนที่เคลิ้มหลับเนี่ยฮะแกบอกว่า มันก็แปลกๆแปลกตรงที่ว่า อยู่ๆทีวีมันดับเอง บอกทีวีมันดับเองเว้ยกูไม่ได้กด บอกอ้าวแล้วไงอยู่แล้วไงพี่ แล้วสักพักหนึ่งเนี่ย ผ้าม่านเนี่ย มันก็กระตุกปึ๊บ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  คือม่านที่ที่ที่ปิดตรงตรงระเบียงเนี่ยฮะ เขาไม่ได้เปิดไง ไม่ได้เปิดหรือว่าแอร์แอร์มันก็อยู่มันอยู่ใต้แอร์อยู่แล้วม่านอยู่ใต้แอร์มัน nonsense มากที่จะมันกระพือได้ไอเนี่ยมันมันพึบพึบพึบเสร็จปุ๊บเนี่ยฮะ แกบอกว่า คือไม่ต้องให้ ไม่ต้องนับหนึ่งถึงสิบนะฮะแกบอกแกเห็นแล้วว่ามันมีบางอย่างอยู่ที่ระเบียงฮะ ขนลุกเลยครับ เป็นผู้หญิงคนหนึ่ง แกบอกแล้ว เห็นตามตาแล้วเป็นผู้หญิง แล้วถึงได้รีบโทรหาแล้วก็ทุบประตูเนี่ย แล้วแกแกเปิดไม่ออกไง ดึงจากข้างในไม่ออก เออ นั่นแหละแล้วพอสักพักหนึ่งแกบอกว่าผ้าม่านเนี่ยมันเริ่มนูนขึ้น แล้วพอนูนขึ้นเสร็จปุ๊บเนี่ย แกเห็นแล้วฮะ มันมีเป็นเสื้อ เป็นเสื้อของผู้หญิงเนี่ย โผล่มาทีละนิดทีละนิด แต่ยังไม่เห็นหน้าชัดนะ แล้วหายไปก่อน ที่หายไปเพราะว่า เพื่อนผมนะเปิดประตูทัน แล้วก็รีบออกมา แต่เรื่องมันเป็นอย่างนี้ฮะคุณผู้ฟัง หลังจากนั้น พี่โคศกเนี่ยฮะเข้าไปนอนฮะ แกเข้าไปได้หนึ่งชั่วโมง โอ้โหพระพุทธเจ้า กระโดดออกมาเลยครับกระโดดออกมาจากห้องนั้นเลยนะฮะคุณผู้ฟัง ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นแกบอกว่า คืออยู่ไม่ได้อะห้องนั้นอยู่ไม่ได้ ตอนแกล้มตัวลงนอนฮะเตียงมีสองเตียงไงคือพี่เขาเขาใช้ไปแล้วหนึ่งเตียงเหลือเตียงมันว่างเตียงที่ติด ระเบียงมันว่างแกก็นอนเตียงนั้นพอนอนเสร็จปุ๊บแกบอกว่าพอนอนปุ๊บเนี่ย เขาก็มีความรู้สึกว่าเหมือนใครมากดตรงที่หน้าอก พอลืมตาฮะแกมองไม่เห็นนะแต่แกหันไม่ได้ นอนค้างอยู่บนเตียงแข็งๆฮะคุณผู้ฟังแล้วมือเนี่ยมากอดตรงที่หน้าอก หน้าเนี่ยอยู่ตรงข้างหูนะฮะ เป็นผู้หญิงคนหนึ่งครับ แกรวบรวมสติสุดฤทธิ์ฮะแล้วก็ คือช่องเตียงมันกว้างมากแกกระโดดอ่ะกระโดดในขณะที่นอนเนี่ยโอ้โห ไม่ต้องใช้ stand-in ไม่ต้องใช้สลิงฮะแกกระโดดมาอีกข้างหนึ่งได้ เออ แล้วเสร็จปุ๊บเนี่ยแกก็เอาหมอนเนี่ย หมอนที่พี่ดาราเนี่ยเขาใช้อยู่อะเอาขึ้นมาแล้วบังตรงหน้าบอกโอ๊ยขอเฮ้ย คือไม่ต้องพูดไม่ต้องจาไงฮะ ไฟก็ไม่ได้เปิดไฟเอ่อไฟไฟบ้านนะเปิดไฟไฟไอหัวเตียงไว้เปิดไฟโคมไว้ มันเห็นชัดไง แต่ แต่ตัวเอ่อแต่ตัววิญญาณเขาไม่ได้เข้ามานะฮะเขาอยู่ตรงนั้นเขาอยู่ตรงเตียงแล้วเขาแล้วเขาก็เด้งขึ้นเขาบอกเด้งขึ้น และแกก็ถาม โอ้ยอย่ามาหลอกหลอนเลยบอกเหนื่อยเหนื่อยทำงานมาทั้งวัน บอก กลัวแล้วกลัวแล้ว บอกเดี๋ยวงั้นเดี๋ยวจะย้ายไปบอก คือแกเป็นอะไรที่แกก็กลัวมาก แล้วสักพักหนึ่งคือวิญญาณเนี่ยเขาไม่ได้พูดอะไรนะฮะ เขาเหมือนสไลด์ตัวไปซ้ายขวาแค่นั้นเอง สไลด์เสร็จปุ๊บ โอ้โหผมขนลุกเลย พี่เขาก็จะขยับตัวเขาขยับไม่ออก แล้วเขาก็ บอกว่าผู้หญิงคนนั้นเนี่ย เขาพูดคำเดียว จำไว้ ฉันชื่อการดา พูดแค่นี้จริงๆนะฮะ แล้วก็หาย แล้วพี่เขา ออกจากห้องเลย แล้วลงไปชั้นหนึ่งฮะ ไปหา reception ข้างล่าง ไปบอกโอ้โหคุณโรงแรมคุณ ใหญ่โตขนาดนี้ทำไมผีดุจัง เขาก็เหวอเหวอกัน เพราะ reception นี้เป็นเอ่อเขาเรียกเป็นกะกลางคืนไง กะดึก แกก็เลยไม่รู้เรื่อง และเป็นเด็กใหม่ไม่รู้เรื่อง พอมาถึงรุ่งเช้าฮะ รุ่งเช้าเนี่ยทุกคนตื่นมา เรามาบอกเลยว่าห้องนี้ไม่มีใครพัก พักไม่ได้ โรงแรมอย่ามาคิดเงิน เพราะว่าเมื่อคืนโดนผีหลอกกันทั่วหน้า เราก็บอกว่าผู้จัดการก็ผู้จัดการใหม่ ไม่รู้เรื่องฮะมันก็ไม่เชื่อเพราะแขกที่มาพักแต่ละคนไม่เคยมีใครโดนก็พักห้องนี้เหมือนกัน ไม่รู้พักจริงพักปลอม นะฮะแต่วันนั้นที่เราเหมาว่าเราเหมาเยอะหลายห้องไงฮะมันก็เลยเต็ม ก็เลยบอกว่า เขาบอกชื่อไว้ด้วยฮะว่าเขาว่าเขาชื่อการดา คุณผู้ฟังครับ แม่บ้าน เมดเนี่ยที่เขาทำความสะอาดอยู่ กำลัง เก็บขยะอยู่ฮะ ชั้นหนึ่ง ถุงขยะหลุดมือปุ๊บ ตกใจ การแสดงแบบนี้คือความมีพิรุธไงฮะ ทีมงานก็เลยเข้าไปเลย ป้า ป้ารู้อะไรหรอ บอกหน่อยอันนี้ทีมอันนี้พี่โฆษกนี่สัมภาษณ์เองเลยนะฮะ พอเสร็จปุ๊บเนี่ย แกก็ไม่บอกแกก็เดินไปพอเดินไปเสร็จปุ๊บเราก็ตามอ่ะ ป้าเมื่อคืนโดนกันทั่วหน้าเล่าเถอะ เขาบอกเธอชื่อการดา ป้าแกก็นิ่งๆเลยนะฮะแกก็บอกว่า เมื่อประมาณ สามสี่ ปีที่ผ่านมาเนี่ย สามสี่ ปีมาแล้ว มีผู้หญิงคนหนึ่ง คือมีมีคู่รัก เขามาฮันนีมูนกัน และปรากฏว่า ผู้หญิงฮะชื่อการดา มาฮันนีมูน แล้วโรงโรงแรมเนี้ยมันที่เที่ยวครบวงจรไง ผู้ชายเนี่ยฮะเขาก็ไม่ได้นอนกับผู้หญิงเขาก็ไปเที่ยวข้างล่างนี่แหละ ผู้หญิงงอน นะฮะ ก็เที่ยวตามตามตามก็ไปเจอผู้ชายนั่งอยู่ในบาร์ ตามก็ไม่กลับฮะ เธอก็ขึ้นไปบนบนห้อง ปรากฏว่า นอนก็นอนไม่หลับก็รีบลงมาพอลงมาเสร็จปุ๊บก็เห็น เห็นแฟนตัวเองเนี่ยโอบกอดอยู่กับ ใครสักคนหนึ่งเนี่ยนะยั่วจัดฮะ ขึ้นไปบนห้อง เธอใช้อันนี้ฮะคุณผู้ฟังครับ แก้วฮะ แก้วน้ำเคาะ เป็นเงี้ยงปลาฉลาม แล้วก็เฉือนที่เส้นเลือดใหญ่ฮะ ผู้ชายกลับถึงห้องตอนตีห้าครึ่งเกือบหกโมง นอนข้างผู้หญิงไม่รู้เรื่องครับ เมามาด้วย แล้วก็นอนนอนกอด จนกระทั่ง สิบเอ็ดโมงเช้าครับ สิบเอ็ดโมงเช้าแม่บ้าน โทรขึ้นมาฮะบอกว่าจะมาขอทำความสะอาดผู้ชายก็รับ แล้วก็ตื่นขึ้นมาเข้าห้องน้ำยังไม่รู้เรื่องเลยนะ จนกระทั่งออกมาจากห้องน้ำอะฮะ เห็น เห็นว่าแฟนตัวเองเนี่ย มือมันแผ่ลงมา แล้วเลือดเนี่ยเต็มพื้นเลย เต็มพรมเลยฮะ ด้วยความที่กลัว ผู้ชายเลยเอาร่างผู้หญิงเนี่ยครับ ไปไว้ที่ระเบียงครับ แล้วก็เช็คเอาท์ออกไป แม่บ้านมาทำความสะอาดเห็นกองเลือดปุ๊บก็โทร เรียกตำรวจเลยครับ แล้วก็เห็นร่างผู้หญิงอยู่นอกระเบียงก็รู้ว่าเป็นการฆาตกรรม แต่เขาสืบดูแล้วว่ามันไม่ใช่การฆาตกรรมฮะเขาเลยปล่อยตัวผู้ชายคนนั้นไป มันเรียกเรียกว่าเป็นความน้อยใจ คุณผู้ฟังครับเป็นความน้อยใจแบบนี้ แล้วตายแบบเสียใจจะไปไหนนะฮะสัมภเวสีดีๆนี่เอง เพราะฉะนั้นมันแฝงความแค้นอยู่ในใจไม่ไปไหนฮะ ยังวนเวียนอยู่ในห้องนั้น ผู้ชายให้ปากคำตำรวจเลยบอกว่าผู้หญิง คนนี้ก็คือแฟนเธอเนี่ยคือมาฮันนีมูนทุกอย่างเป๊ะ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 แต่ว่าไม่รู้ว่าทำไมเธอถึงต้องฆ่าตัวตาย ทุกคนก็เลยบอกเลยว่าก็เพราะคุณนั่นแหละ ไม่ให้ความสำคัญมาฮันนีมูนไม่ใช่เหรอไม่ใช่มาเที่ยวผู้หญิง นะฮะ นั่นคือสิ่งที่ เธอกระทำกับตัวเองฮะการดา ป้าเขาบอกว่าไม่ใช่กลุ่มเรา เป็นกลุ่มแรกที่โดน หลังจากวันนั้นเนี่ยฮะมีหลายคนที่มาพักห้องเนี่ยครับแล้วก็โดนไปตามๆกัน ต้องบอกก่อนเลยว่าเป็นโอ้โหคุณเอ้ย แต่ละคนที่โดนเนี่ยไม่เหมือนกันเลยฮะ บางคนเข้าไปในห้องได้แค่ชั่วโมงครึ่งฮะต้องเช็คเอาท์ออกเลยครับ คือเปลี่ยนโรงแรมเลยไม่อยู่ แต่หลังๆพักหลังมาเนี่ยฮะประมาณหนึ่งปีให้หลังยังไม่เคยมีใครโดน เพิ่งจะมามีเนี่ยฮะแก๊งของเราเนี่ยโดน นะฮะก็ไม่รู้เป็นเพราะอะไรก็ถือว่าพี่แก นะฮะพี่ดาราของผมดวงสมพงษ์จนทำให้ โฆษก ของพวกตลกโดนไปด้วย นะฮะ อีกหนึ่งเรื่องฮะการดาจบลงไปนะครับ
โผล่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  โลมาหลอน